ในขณะที่ตำบลหนองแก้วพายุถล่มสถานที่จัดงานคลองสวยน้ำใสทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บถึง3รายด้วยกันนะคะพาไปศรีสะเกษที่บ้านหนองแวงหมู่7ตำบลหนองม้าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณพร้อมด้วยนายกอบต.หนองม้าประธานสภาอบต.หนองม้าและคณะนะคะออกไปทำการเดินสำรวจบ้านเรือนคอกวัวทรัพย์สินของชาวบ้านที่ได้รับความเสียหายจากการที่ถูกพายุฤดูร้อนพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงถล่มเขตตำบลหนองม้าและอีกหลายหมู่บ้านในเขตอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเหตุนั้นเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผ่านมานะคะจากการสำรวจก็พบว่าต้นไม้หักโค่นล้มทับสายไฟฟ้าบ้านเรือนก็ถูกลมพายุพัดเอาหลังคาสังกะสีปลิวหายไปค่ะคอกวัวขนาดใหญ่โดนลมพายุพัดเอาหลังคาสังกะสีหลุดปลิวลอยหายไปไกลนะคะหลังคาบ้านส่วนหนึ่งก็ปลิวไปติดอยู่กับต้นไม้ทรัพย์สินเครื่องใช้ไฟฟ้าถูกน้ำฝนเสียหายไปเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านหนองแวงนะคะคุณสุวิทย์จอมเกาะเนี่ยบอกว่าถูกลมพายุพัดบ้านพังเสียหายไปทั้งหลังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้านและกำลังดูแลนายอำนวยซึ่งก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงปรากฏว่าเกิดลมพายุพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงมากทำให้หลังคาบ้านถูกลมพัดปลิวหายไปไกลทั้งตัวเองเนี่ยนะคะก็ต้องหอบผู้ป่วยติดเตียงหนีพายุฝนไปอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันเป็นการชั่วคราวลมพัดนานประมาณ15นาทีก็สงบลงพอตัวเองขึ้นไปที่ชั้นบนของบ้านโอ้โหเงยหน้าขึ้นไปนะคะหลังคาหายไปแล้วค่ะข้าวของในบ้านถูกน้ำฝนเปียกเสียหายไปหมดเลยนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณบอกว่าพายุฤดูร้อนครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณ 13 นาฬิกาเศษๆซึ่งก็เป็นช่วงที่ประชาชนส่วนใหญ่พักผ่อนอยู่กับบ้านมีหมู่บ้านที่ประสบเหตุวาตภัย 6 หมู่บ้านทั้งบ้านเรือนคอกสัตว์ที่โรงเก็บฟางรวมทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 45 หลังคาเรือนนะคะที่ได้รับความเสียหายยับเยินที่หนักสุดคือบ้านหนองแวงหมู่ 7 มีบ้านเรือนพังเสียหายถึง 29 ครัวเรือนบ้านหลังที่ตนเองได้มาสำรวจอยู่เนี่ยนะคะมีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วยในช่วงเกิดเหตุค่ะ สำหรับความช่วยเหลือทางอบต.หนองม้าได้ให้ช่างมาทำการสำรวจความเสียหายแล้วก็หลังจากนั้นก็เร่งประชุมคณะกรรมการเพื่อให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบวาตภัยในครั้งนี้ก็คาดว่าไม่เกิน 2 วันนะคะที่พี่น้องประชาชนก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะนอกจากนี้ทางอำเภอรายงานไปยังสภากาชาดไทยนำถุงยังชีพมาให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะคะที่บ้านหนองจะมะเกิดพายุฝนพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงเหมือนกันแล้วก็เกิดเหตุฟ้าผ่า พาไปที่วัวของชาวบ้านก็คือวัวของนายจันทร์3ตัวเลยค่ะที่กำลังเลี้ยงอยู่ในทุ่งนาปรากฏว่าทั้ง3ตัววัวนี้นะคะทั้ง3ตัวตายคาที่เลยนะคะและในเวลาเดียวกันเกิดเหตุวาตภัยพื้นที่ตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมซึ่งเป็นสถานที่จัดงานคลองสวยน้ำใสลมพายุพัดเอาเต็นท์เอ่ยอุปกรณ์เอ่ยในการจัดงานเนี่ยนะคะเขาเตรียมจัดงานกันไว้เนี่ยได้รับความเสียหายพังยับเยินไปเหมือนกันนอกจากนี้ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก3รายก็คือนายหนูก่ายแสวงวงกำนันตำบลหนองแก้วได้รับบาดเจ็บสาหัสมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีลูกจ้างเหมาบริการที่อบต.หนองแก้วได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะซึ่งทางด้านของกำนันตำบลหนองแก้วอาการล่าสุดก็พ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ